ปิดแอร์ไม่ปิดเบรคเกอร์เราจะมาดูนะครับว่าจะกินไฟเท่าไหร่ วันนี้อาร์มไปหาคำตอบมาให้แล้วครับ ก็เนื่องด้วยหลายๆคนนะครับ สงสัยว่าเฮ้ยปิดแอร์เนี่ยแล้วเราไม่ปิดเบรคเกอร์ลงนะครับ ผมว่า 8-90% ปิดแอร์ไม่ปิดเบรคเกอร์หรอกพอมาถึงกดรีโมทเปิบเสร็จเย็นเลยนะครับ เพราะว่าการปิดเบรคเกอร์บางทีมันติดหน่วง 3 นาที 5 นาที เพื่อว่ามันป้องกันตัวเองว่าไม่ให้น้ำยา low กับ high เนี่ยให้มัน balance กันทำให้คอมเพรสเซอร์ไม่เกิดการสึกหรอ มันเลยเกิดการหน่วงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หลายๆคนเนี่ยผมบอกเลยว่าเฮ้ยใช้แต่รีโมทไม่เคยไปปิดเดินไปปิดเบรคเกอร์หรอก แล้วบ้านรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ เขาไม่ทิ้งเบรคเกอร์ไว้ในห้องกัน เพราะว่าการทิ้งเบรคเกอร์ไว้ในห้องบางทีมันดู ไม่เคลียร์มันดูแบบเฮ้ยมันทำไมต้องมีเบรคเกอร์อะไรวะเนี่ย เขาจะรวมอยู่ในตู้main PCB เลยนะครับ ก็ในตู้เลยนะครับ ก็จะไม่มีเบรคเกอร์วุ่นวายแล้วในรุ่นบ้านรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะ แต่วันนี้ผมจะเลยมาพิสูจน์ว่าเฮ้ยขณะเปิดแอร์กับปิดแอร์แล้วไม่ปิดเบรคเกอร์ครับ มันจะกินไฟเท่าไหร่ไปดูกันครับ อันนี้สายกาวนะครับ ผิดพลาดนิดหน่อย เดี๋ยวดึงใหม่ อันนี้ดึงกับแอร์ให้ดูเลยนะครับ นะเราจะดึงออกมาเส้นหนึ่งเอากับแอร์ในห้องนี่แหละ มันจะเป็น main เลี้ยงคอยเย็นนะครับ ตอนนี้กระแสกินอยู่ประมาณ7แอมป์กว่านะครับ แอร์ตัวนี้แอร์ 18,000 BTU กินอยู่ 7 แอมป์กว่า ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาลองดูว่ากระแส standby เนี่ยมันจะกินอยู่เท่าไหร่ อ้าวปิด รีโมท ปึ๊บ โอ้โห โคตรหล่อผมบอกเลย กระแส standby กินอยู่ 0.1 0.2 0.1 0.2 นี่คือ ผมถือว่าไม่กินเลยอ่ะ กระแส standby ตัวนี้ ถือว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเดือนหนึ่งเต็มๆอ่ะยังไงก็ไม่ถึงบาทนะครับเพราะนี่มันขึ้นมาเนี่ยมันคือไม่ได้กินมันไม่ได้กินไฟมิเตอร์ไม่หมุนเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้ากินอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอันนี้ยังคือ1แอมป์ มันเทียบไม่ได้ครับ100คือ1แอมป์ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันยังไม่ถึง 0.1 เลยนะครับ ก็ดังนั้นการที่เปิดแอร์แล้วไม่ปิดเบรกเกอร์ ปิดแค่รีโมทนะครับสำหรับคอยเย็น mono cool นะ กินกระแส standby เดือนหนึ่งไม่ถึง 1 บาทครับ ก็ได้แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแอร์ยี่ห้ออื่นเดี๋ยวเราลองไปดูว่าเฮ้ยกระแส standby มันจะมีไหมเดี๋ยวลองไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ายี่ห้ออื่นจะกินยังไงนะครับ ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตาม Armชวนคุยครับ แล้วโอกาสหน้า อาร์มจะไปหาอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ